วัดที่สวยขนาดนี้อยู่ที่ชาติการนะคะ วัดห้วยมะคอมนะคะบ้านใหม่เจริญทรัพย์นะคะอำเภอชาติการเดินทางออกมาจากตัวอำเภอชาติการอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็จะถึงที่วัดนะคะ ที่วัดจะมีโบสถ์ไม้ตะเคียนทองนะคะ ที่สวยงามมากๆ ด้านหน้าก็เป็นปูนปั้นพญานาคนะคะ อยู่ที่2องค์นะคะ สีเขียวเข้มแล้วก็สีเหลืองทองนะคะอ่อนช้อยแล้วก็งดงามมากๆเลยนะคะ
เรียกว่า
ท่านมาดูด้วยตาตัวเองนี่ก็จะยิ่งสวยกว่าที่เราถ่ายมาเยอะเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็ดำเนินการไปกว่า 50% แล้วนะคะ นี่เป็นพญานาคนะคะ สีเหลืองทองอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้าของโบสถ์นะคะ โบสถ์ไม้ตะเคียนทองนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ นี่ก็เป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหลังเลยนะคะ ที่มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันก่อสร้างนะคะ ทางวัดนะคะ ด้านหน้านี้ก็เป็นเหมือน โลกุตตรธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีเทวดาอยู่ทางด้านหน้านะคะ นี่ สวยงามไม่แพ้วัดอื่นๆเลยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะที่ชาติการนะคะ การดำเนินการอันนี้ก็ไปกว่า 50% แล้วเราคิดว่าถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เราก็มาถ่ายทำบางส่วนให้เพื่อนๆชมดูก่อนนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ